สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Aksorn on learn ค่ะนะคะหนังสือ My English ลูกนะป .สอง ค่ะ หน่วยที่ หก นะคะ บทที่ สอง ค่ะนะคะ คุณครูคนเดิมนะคะก็คือมินนี่เองนะคะเด็กๆค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่านี้ลูกเราจะเรียนอะไรกัน แต่ก่อนเริ่มดูขออนุญาตทวนของเก่าก่อนว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนอะไรกันไป เราเรียนเรื่องของอะไรลูกลองนึกซิลูก อ๋อเรื่องของว่าฉันกำลังจริงไหมฉันกำลังเราใช้คำว่า I am บวกด้วยกริยาเติม ing ตัวอย่างเช่นอ่ะให้ตอบซิว่านี่คือกำลังทำอะไร นี่อันนี้คือสมมติว่านี่คือไมโครโฟนนะคะ เอาเป็นติงนังนังตังนิงเชิงเอิงเอ้ยกำลังร้องเพลงค่ะนะคะต้องบอกว่า I am singing I am singing ขอเป็นแบบรูปย่อได้ไหมคะลูกเป็น เอาไว้เก่งมาก I'm singing I'm singing อ่า อีกอันนึงดีกว่า นี่ดีกว่าค่ะนะคะ น้องโมนิก้านะคะนี่เลยครับดูน้องโมนิก้าค่ะ ดูขาค่ะนะคะปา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 ทำไมคะลูก เดินถูกต้องค่ะ ต้องบอกว่าฉันกำลังเดินต้องพูดว่าอ่า I am walking I am walking ขอรูปย่อ I'm walking I'm walking เก่งมาก ๆ เลยนะคะ แปลว่า I am หรือ I'm บวกกริยา ing แปลว่าฉันกำลังทำสิ่งนั้นลูกเป็นการบอกถึงใครลูกถึงตัวเราเองจริงไหมว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นอยู่ แต่วันนี้เพิ่มเติมดีกว่า ก่อนเพิ่มเติมเรามาเดากันว่า เพิ่มเติมอะไรดี นี่ค่ะเด็กๆคะเห็นไหมลูกนะ มีลูก มีตัวเรา อุ๊ย มีน้องผู้ชายคนหนึ่งมีตัวเรา มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งมีตัวเราคนเดียวเลย มาเดาเชื่อวันนี้ลูกนะ เราจะมาเรียนเรื่องของอะไรกัน ขั้นแรกลองออกเสียงตามกันก่อนได้ไหมอ่ะมา ลองฟังแล้วออกเสียงตามก่อนนะ แล้วลองเดานะว่า เอ๊ะ มันมีความหมายว่าอะไรนะ
He's running. She's walking. I'm singing.
โอเค ออกเสียงตามอีกหนึ่งรอบนะ
He's running. She's walking. I'm singing.
โอเคจากทุกคนจ๋า อ่านตามเลยจ้าเด็กๆค่ะลูกเนอะประโยคแรกค่ะนะคะ He's running อีกที่ลูก He's running ประโยคต่อไปค่ะ She's walking She's walking ประโยคต่อไปลูก I'm singing I'm singing อุ๊ย คุณครูมินนี่มันเกี่ยวข้องกับอะไรหรอ เกี่ยวข้องกับกำลังทำหรือเปล่า ใช่ ถูกต้องต้องมีคำว่ากำลังทำแต่ใครล่ะกำลังทำอ่ะลองเดาจากรูปนะคะเด็กๆคะประโยคแรกค่ะเขาพูดว่า he's running he's running ใครคือคนพูดลูกนี่ไง คนพูดคือตัวเราจริงไหมเราพูดว่าจุดๆนี่ถึงคนนี้เลยเออเราพูดว่า he's running ลองเดานะว่าจะแปลว่าอะไรนะ ประโยคต่อไปค่ะ ตัวเราพูดว่า she's walking she's walking เราลูกพูดถึงผู้หญิงคนนี้ว่า she's walking และอันสุดท้ายลูกเราพูดว่าลูก I'm singing อันนี้ทุกคนรู้นะคะว่าฉันกำลังร้องเพลงจริงไหมแต่ he's running she's walking เนี่ยจะมีความหมายว่าอะไรเรามาดูกันดีกว่าค่ะเด็กๆคะครั้งก่อนหน้าค่ะเราบอกว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นสิ่งโน้นสิ่งดุกแต่วันนี้ค่ะเป็นการบอกสิ่งที่ผู้อื่นกำลังทำนะคะว่าเขากำลังร้องเพลงเขากำลังวิ่งเขากำลังเต้นอะไรเงี้ยเนาะนะคะเธอกำลังอ่านหนังสือเธอกำลังเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยจริงไหมต้องใช้โครงสร้างว่าอะไรนี่เอาตัวอย่างแรกไปดูก่อนดีกว่านะคะเด็กๆคะออกเสียงพร้อมกันลูก He's running อีกทีลูก He's running อีกทีค่ะ He's running แปลว่าทำไมลูกแปลว่าอะไรเอ่ยลูกนี้เลยความหมายค่ะเขากำลังวิ่งนะคะเขากำลังวิ่งเอางี้ดีกว่าลองดูตัวอย่างต่อไปก่อนดีกว่านะคะตัวอย่างที่สองค่ะออกเสียงพร้อมกัน She's reading She's reading อีกทีลูก She's reading แปลว่าอะไรคะลูกแปลว่าเธอกำลังอ่านนะลูกอ่านหนังสือใช่ไหม She's reading คุณครูมินนี่ทำไมต้องมีคำว่าเขาหรือคำว่าเธอเพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้คำว่า I เนาะ I คู่กับอะไรลูก I am เป็น I am running I am reading I'm reading I'm running เนาะแปลว่าตัวเรากำลังทำสิ่งนั้นแต่วันนี้ค่ะไม่ใช่ตัวเราแล้วค่ะแต่เป็น he เป็นลูกเขาผู้ชายคนหนึ่งเป็น she ค่ะเป็นเธอค่ะใช้กับผู้หญิงคนหนึ่งว่าเขากำลังทำสิ่งนั้นเธอกำลังทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยและสังเกตไหมถ้า I ต้องคู่กับ am แต่ he กับ she ต้องมาคู่กับกับใครลูก apostrophe s คืออะไรคะมาจากคำว่า is ค่ะนะคะแปลว่า I คู่ am I am he is she is I am he is she is ดูเนาะแล้วข้างหลังก็เป็นกริยาเติม ing เหมือนเดิมเลยหลักการเดิมนะมี e ตัด e ออกก่อนพยางค์เดียวเสียงสั้น double ตัวสะกดเข้าไปเหมือนเดิมนะคะจากคำว่า I am running am running กลายเป็น he is running she is running he's running she's running จากคำว่าฉันกำลังกลายเป็นคำว่าลูกเขากำลังเธอกำลัง I คู่ am he คู่ is she คู่ is เนอะย่อไปลูกจาก he is เป็น he's จาก she is เป็น she's ได้ไหมได้แล้วข้างหลังเป็นกริยาเติม ing เหมือนเดิมเลยค่ะเป็นไงลูกเด็กๆง่ายไหม ง่ายมากจำได้ไหมจำได้แล้วนะคะ ถ้าจำได้แล้วค่ะ นี่ขออนุญาตนะคะ นี่ดีกว่า เออ เป็นกิจกรรมเปิดแผ่นป้ายค่ะ แล้วเลือกประโยคให้ถูกต้องว่าประโยคนี้เป็นประโยคอะไรดี ประโยคแรกนะคะ มีให้เลือกสองตัวค่ะ ระหว่าง she's dancing she's dancing กับ she's walking she's walking รู้เลยที่รัก ประธานต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอย่างแน่นอนลูก เป็นผู้หญิงจริงไหม แล้วตอนนี้ลูกก็คือคำว่า is จริงไหมคะ มาจากคำว่า she is นะลูกเนาะ she is เป็น she's นะ แล้วข้างหลังมี dancing she's dancing คือเธอกำลังเต้น อุ้ย she's walking เธอกำลังเดิน อ่ะ เปิดหนึ่งใบ เปิดข้อไหนดีคะ หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเลือกหมายเลขที่ลดที่สุดค่ะ คือหมายเลข สองค่ะ <laughs> นะคะอืมแอบเดานะ แอบเดานะ มีแบบการยกไม้ยกมือนะ อันนี้เดานะว่าจะเป็น น่าจะเป็นเต้น น่าจะเป็นเต้น แต่ยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ขออีกหนึ่งแผ่นป้าย ขอแผ่นป้ายหมายเลข สามค่ะ ชัดเจนมากเดาได้แล้วค่ะ เธอกำลังเต้น ต้องบอกว่า ถูกต้อง she's dancing ออกเสียงพร้อมกัน she's dancing อีกทีลูก she's dancing แปลว่าเธอกำลังทำไมคะกำลังเต้นนะคะ เช็คสิคะ ถูกไหมว้ายถูกต้องค่ะ เด็กหญิงมินนี่เก่งมากค่ะอ่าโอเคค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะ ออกเสียงใหม่ค่ะ she's dancing แปลว่าเธอกำลังเต้นนะคะนะคะ ข้อต่อไปค่ะโอเค รูปหมายเลขที่สองค่ะ มี she's playing football กับ she's singing แปลว่าอะไรบ้างลูก she's playing football แปลว่าเธอกำลังเล่นฟุตบอล she's singing เธอกำลังร้องเพลงใช่ไหมมีร้องเพลงกับมีเล่นฟุตบอลเนอะแผ่นป้ายไหนดี โอเค สี่ดีกว่า อุ๊ย ไม่เห็นมีลูกฟุตบอลเลย แต่ไม่แน่นะ อาจอยู่ด้านข้างๆ โอเค ไม่มีฟุตบอลค่ะ อุ๊ยได้เห็นอันนี้ไหม อันนี้คืออะไรลูก ไมโครโฟน เก่งมากค่ะ ต้องมีอะไรลูก ร้องเพลงหรือเปล่านะอ่ะตอบก่อนเลยค่ะ เธอกำลังร้องเพลงค่ะ ต้องเป็น เก่งมาก ๆ ค่ะนะคะ she's singing she's singing เธอกำลังร้องเพลงใช่ไหมคะ ออกเสียงพร้อมกัน she's singing อีกครั้งลูก she's singing แปลว่าเธอกำลังร้องเพลง ถ้ากำลังเล่นฟุตบอลล่ะ ต้องพูดว่า โอ้ she's playing football เธอกำลังเล่นฟุตบอลใช่ไหม แต่นี่คือ she's singing เธอกำลังทำไมคะ ร้องเพลงที่ไพเราะเลย ต่อไป หมายเลขสาม หมายเลขนี้ ขอแบ่งทีมอ่านะคะทีมซ้ายทีมขวาค่ะนะคะ ข้อ สาม ขอเป็นทีมซ้ายแล้วกันค่ะว่าจะได้คะแนนหรือเปล่านะคะ ทีมซ้ายขา มีคำว่า he's playing football กับ he's running อีกครั้งนะ มี he's playing football กับ he's running เด็กๆลูกฝั่งซ้ายเลือกเลยค่ะนะคะว่าเป็นรูปใดนะ เป็นแบบว่าตรงกับรูปใดรูปหมายความว่ารูปไหนที่มันตรงกับตัวหนังสือของเรานะคะ ตัวอักษรของเราเนี่ยประโยคของเราเนี่ยอ่านะคะเอ่อฝั่งซ้ายขอเปิดเป็นหมายเลขเท่าไหร่นะ หมายเลขสามหรอได้โอเค อีกสักหมายเลขแม้จะดูยากเกินไป เป็นหมายเลขหนึ่งละกัน โอเคฮะบางคนคิดแล้วอุ้ยอาจจะเป็นแบบกำลังวิ่งนะ แล้วมือเป็นอย่างงี้ไงนะวิ่งแล้วมือเป็นอย่างงี้เลยนะหรือกำลังเตะฟุตบอลอุ้ยเครียดละเครียดละ ฝั่งซ้ายเอาสักเอาสักแบบเสือป้ายไหมเสือป้ายไหมอ้าวฝั่งซ้ายตอบเลย ฝั่งซ้ายตอบเลยค่ะ ต้องเป็นถูกต้องค่ะนะคะ He's playing football. He's playing football. เขากำลังเล่นฟุตบอลนะคะทั้งห้องออกเสียงพร้อมกันนะคะ He's playing football. He's playing football. เขากำลังเล่นฟุตบอลเนาะข้อต่อไปนะคะ ฝั่งขวาบ้างดีกว่าอ่านะคะ มีอะไรบ้างลูก ฝั่งขวาขา มี he's running กับ he's singing เอาใหม่นะ he's running กับ he's singing มีเขากำลังร้องเพลงนะกับเขากำลังวิ่งใช่ไหมนะ อันบนคือเขากำลังวิ่งอ่าอันล่างคือเขากำลังร้องเพลงนะคะอ่าฝั่งขวาค่ะ เลือกหมายเลขใดคะ หมายเลขหนึ่งเหรอคะได้ค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะ โอเคค่ะนะคะ ฝั่งขวาลูกให้หมายเลขเดียว <laughs> ต่อได้ไหมคะ ให้หมายเลขเดียว โอ้โหโอ้โห ยากจัง อืมใจดีอะอีกหนึ่งหมายเลข <laughs> ไม่ช่วยเลยนะคะ โอเค ใจดีให้อีกหนึ่งหมายเลข โอ้โห ชัดเจนมาก โอ้ยใจดีอีก โอเค ชัดเจนกว่าเดิม ตอบเลยค่ะ เป็น he's singing หรอ ใช่ไหมวาย เลือกใหม่ เลือกใหม่ เลือกใหม่ลูก ไม่ใช่ he's singing ค่ะ ต้องเป็นอ่า he's running he's running ทั้งห้องออกเสียงพร้อมกัน he's running he's running เขากำลังวิ่งใช่ไหม และข้อ ห้า กลับมาที่ฝั่งซ้ายอีกหนึ่งรอบเลยนะคะ ฝั่งซ้ายจ้ะ ข้อนี้จ้ะ เลือกเลยจ้ะ มี he's walking กับ he's riding a bike ความหมายคงไม่ต้องบอกเนาะเนาะ he's walking กับ he's riding a bike ลองดูเลยดีกว่าว่าเราจะเลือกหมายเลขใดนะคะ ขอเป็นหมายเลขห้าไม่มีค่ะ มีแค่หมายเลขหนึ่งถึงสี่ค่ะนะคะหมายเลขสี่หรอ เอ แอบแปลกนะ แต่เดานะ น่าจะไม่มีจักรยานหรือเปล่า ถ้ามีก็ต้องอยู่ตรงหมายเลขสามสิ แต่มีไหมไม่มีนะคะ ต้องเป็น โอเค ตอบเลยค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะ He's walking. He's walking. ออกเสียงพร้อมๆกัน He's walking. He's walking. อีกครั้งลูก He's walking แปลว่าเขากำลังเดินนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ หก ค่ะนะคะ เอเอฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนอะก็คืออีกฝั่งหนึ่งตอบใช่ไหมมี he's dancing กับ he's riding a bike โอเค มี he's dancing กับ he's riding a bike โอเค เปิดไหนลูก เปิดบนหรือเปิดล่างดี เปิดบนไหม <laughs> เหมือนไม่ช่วยเลยนะคะ โอเค เด็กๆคะ เลือกเลยค่ะนะคะ ได้ไหมคะโอเค โอเคค่ะ ตอบเลยค่ะ He's ถูกต้องค่ะนะคะ He's riding a bike. He's riding a bike ออกเสียงพร้อมกัน He's riding a bike อีกทีลูก He's riding a bike แปลว่าเขากำลังขี่จักรยาน เด็กๆจ๋าคำไหนแปลว่าขี่คะ เด็กๆรู้นะแปลว่าขี่ลูกคำไหนลูก อืม ถูกต้องลูกคำว่า ride จริงไหมคะ เอ๊ะ ของเดิมเนี่ยสะกดยังไงนะ R I D E เก่งมาก ๆ เลยจ้านะคะ มีการตัด E ออกแล้วค่อยเติม I N G เนอะอย่าลืมนะ นี่ดีกว่านะคะ เราเนี่ยจำคำศัพท์ได้แล้วค่ะจำคำว่า he is she is ได้แล้วค่ะนะคะบวกกริยาเติม ing เรามาขอฝึกดูภาพแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันเป็นประโยคกันเลยดีกว่า นี่คุณครูมินี่เนี่ยแบ่งมาให้ลูกเป็น สาม แบบค่ะ แบบแรกเป็นคำว่าร้องเพลงก่อนเนาะกลายเป็นคำว่ากำลังร้องเพลง และประโยคว่าเธอกำลังร้องเพลงดีไหมจากคำกลายเป็นประโยคนะอ่ะเริ่มต้นคำแรกค่ะเด็กๆครับ ออกเสียงพร้อมกันค่ะเด็กๆขา sing อีกครั้งลูก sing ต่อไปค่ะ is singing is singing อีกทีค่ะ is singing ต่อไปค่ะ she's singing she's singing อ่ะ อีกครั้งนะ sing is singing she's singing จากคำว่าร้องเพลงกลายเป็นกำลังลูกกำลังร้องเพลงค่ะ และเป็นคำว่า เธอกำลังร้องเพลงนะคะ she's singing เอ๊ะ บอกคุณครูมินี่หน่อยได้ไหมเนี่ย ย่อมาใช่ไหมเขาย่อมาจากคำว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะ ย่อมาจากคำว่า is เก่งมาก ๆ เลยค่ะ เป็น she's singing มาจาก she is singing นะคะ เก่งมากเลย อ่านมาอีกครั้งได้ไหมได้เลยอาจัดให้คำแรกลูก sing is singing she's singing เก่งมากเลยนะคะ รูปต่อไป อุ๊ย รูปนี้เลย นี่เลยเอ้ย ขี่จักรยานกำลังขี่จักรยาน และคำว่าเขากำลังขี่จักรยานอ่ะ ให้เดาก่อน ขี่จักรยานต้องใช้คำว่า ถูกต้องค่ะคำว่า ride a bike ride a bike ขอเป็นคำว่ากำลังขี่จักรยาน ต้องมีอะไรข้างหน้าก่อนลูก is เก่งมาก แล้วก็มีกริยา ing นะคะ เป็น is riding a bike is riding a bike ขอเป็นประโยคค่ะ เขากำลังขี่จักรยานค่ะ เขาคือผู้ชายหรือคุณลูกต้องใช้คำว่า he เก่งมาก ๆ เลยค่ะ เป็น he's riding a bike he's riding a bike ไหน ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ride a bike is riding a bike he's riding a bike อีกที่ลูก ride a bike is riding a bike he's riding a bike แปลว่าเขากำลังทำไมคะ ขี่จักรยานเลยนะคะ รูปต่อไปดีกว่า นี่ดีกว่า โอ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  วิ่งกำลังวิ่ง เธอกำลังวิ่ง มีวิ่งกำลังวิ่ง เธอกำลังวิ่งอ๋อขอคำว่าวิ่งกับลูกวิ่งเรียกว่า run run ขอต่อมาลูกกำลังวิ่งค่ะ ต้องเป็น ถูกต้องค่ะนะคะ is running is running และเป็นคำว่าเธอกำลังวิ่งลูกต้องเป็น she's running she's running อ่ะทุกคนคะ ออกเสียงก่อนค่ะ run อีกทีลูก run is running is running she's running she's running อุ๊ยครูมินี่เพิ่งสังเกตนะ ว่ามีตัว n สองตัวอ่ะไหนบอกสิเพราะว่าอะไร เพราะว่า run เป็นคำหนึ่งพยางค์เสียงสั้นต้องมีการใส่ตัวสะกดเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวกลายเป็นสองตัวเก่งมาก ๆ เลยค่ะนะคะ ออกเสียงใหม่ค่ะ run is running she's running จากวิ่งกลายเป็นกำลังวิ่งและเป็น she's running ก็คือ เธอกำลังวิ่งเนาะลูกเนาะข้อต่อไปเลยได้ไหมไหวไหมไหวนะอ่ะมามามาข้อ ห้า นะ มีคำว่าเล่นฟุตบอลกำลังเล่นฟุตบอล และเขากำลังเล่นฟุตบอล เอาอย่างนี้แล้วกัน ยังไม่เปิด ให้ลองพูดก่อนว่า เล่นฟุตบอลใช้คำว่าอะไรกำลังเล่นฟุตบอลคืออะไร และประโยคว่าเขากำลังเล่นฟุตบอลเนี่ยต้องพูดว่าอะไรอ่ะเริ่มประโยคแรกเริ่มคำแรกก่อน เล่นฟุตบอล โอเค ต่อไปกำลังเล่นฟุตบอล ต่อไปเป็นประโยค เขากำลังเล่นฟุตบอลอ่าโอเค มาดูสิคะว่า ตรงหรือเปล่าค่ะคำแรกค่ะ เล่นฟุตบอลใช้ว่า play football play football ต่อไปลูกกำลังเล่นฟุตบอลค่ะ is playing football is playing football และเป็นประโยคค่ะ He's playing football he's playing football อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน play football is playing football he's playing football อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง Play football. Is playing football. He's playing football แปลว่าเขากำลังเล่นฟุตบอล ทำไมต้องมีคำว่ากำลังลูก เพราะมันมี is บวกกริยาเติม ing ถ้าเป็นคำนี้ล่ะ I'm playing football ฉันกำลังเล่นฟุตบอล ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ she's she's playing football เธอกำลังเล่นฟุตบอลเก่งมากใช่ และก็เดินทางมาถึงข้อที่ หก แล้วค่ะนะคะ ข้อนี้ค่ะ โอเคค่ะ มีคำว่าเต้นนะคะ มีคำว่ากำลังเต้น และมีคำว่าเขากำลังเต้น โอโอ ตอบก่อนดีกว่า เต้น ต้องใช้ภาษาอังกฤษคำว่า กำลังเต้นต้องเป็นคำว่า และเขากำลังเต้นต้องเป็นประโยคว่า โอเค เช็คคำดีกว่านะคะว่าถูกหรือเปล่านะคะ อ่ะทุกคนค่ะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ dance อีกครั้งลูก dance ต่อไปค่ะ is dancing is dancing ต่อไปค่ะนะคะเป็น he's dancing he's dancing เอาใหม่นะ dance is dancing he's dancing เก่งมากๆเลย เอ๊ะ คุณครูมินนี่ ทำไมตัว e มันหายไปตรงคำว่า dancing อ่ะคำถามดีมากลูกนะเด็กๆครับ ใครจำได้ ถ้ามี e ต้องอะไรลูก ตัด e ออกก่อนแล้วค่อยเติม in g เลยนะลูกเนาะออกเสียงใหม่ค่ะ dance is dancing he's dancing เก่งมากเพราะว่าเขากำลังเต้น I'm dancing ฉันกำลังเต้น she's dancing เธอกำลังเต้นนะคะ และสุดท้ายค่ะ เราพูดได้แล้วลูกเนอะเราทำไมลูก เราอ่านออกแล้วค่ะ เรามาฝึกการฟังสุดท้ายกันดีกว่า คุณครูมินนี่เนี่ยมีมาทั้งหมด หก รูปนะคะ มี หก ประโยคเนอะจงฟังแล้วเติมหมายเลขว่าตรงกับหมายเลขใดนะคะ one two three four five six เนอะว่า A เนี่ยตรงกับอะไรเอ่ย B ตรงกับอะไรอะไรเงี้ย ให้ฟัง สอง รอบ โอเคนะ อ่ะ รอบแรกฟังเลยนะ
Number one. He's singing. Number two. She's walking. Number three. She's running. Number four. He's dancing. Number five. He's playing football. Number six. She's riding a bike.
โอเค เด็กๆดูนะ ฟังรอบแรกเสร็จแล้วค่ะ มาฟังอีกหนึ่งรอบเลยกับเพื่อทวนคำตอบของเรานะคะ หรือว่าใครบางข้อยังไม่ทันนะคะหนูจะได้ไปลูกทำพร้อมๆกันในรอบนี้เลยลูกเนาะ มาลูกมารอบที่สองนะคะ
Number one. He's singing. Number two. She's walking.
Number three. She's running. Number four. He's dancing. Number five. He's playing football. Number six. She's riding a bike.
โอเคค่ะ ทีนี้นะเรามาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยตอบถูกกันกี่ข้อนะคะป่ะเรามาเช็คคำตอบของเรากันดีกว่าลูกเนาะ
Number one. He's singing. Number two. She's walking. Number three. She's running. Number four. He's dancing. Number five. He's playing football. Number six. She's riding a bike.
อ่ะทุกคนรู้นะทีนี้ลูกบางคนเนี่ยอาจจะแบบยังไม่เข้าใจไงนะคะงั้นเดี๋ยวคุณครูเนี่ยขออนุญาตนะคะเปิดสคริปต์ให้ดูลูกนะแล้วก็อ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆขามาลูกมานี่สคริปต์มาแล้วค่ะมาลูกปาอ่านออกเสียงพร้อมๆกันดีกว่าลูกนะหนึ่งสองสาม Number one he's singing. Number two she's walking. Number three she's running. Number four he's dancing. Number five he's playing football. Number six she's riding a bike. เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะลูกนะรอบสุดท้ายค่ะอ่านให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่าโอเคทีละประโยคค่ะเริ่มเลยค่ะประโยคแรกค่ะประโยคต่อไปค่ะประโยคที่สามค่ะต่อไปค่ะอีกสองอันลูกนะมาลูกมาประโยคที่ห้านะคะและสุดท้ายลูกโอเคเก่งมากๆเลยนะลูกเนาะเด็กๆจ๋ามาดูกันเด็กๆลูกนะว่าวันนี้ลูกเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะเด็กๆคะลูกเรียนเรื่องของคำว่าเขากำลังเธอกำลังใช่ไหมเขาเราใช้คำว่า he ใช่ไหมเป็นผู้ชายเนอะใช้ he ลูกนะใช้ he ถ้าผู้หญิงลูกใช้คำว่า she เก่งมากๆเลยค่ะใช้ he กับใช้ she ต่อมาคือกริยาเติม ing หรือเปล่าอุ๊ยอะไรหายไปก่อน is ข้างหน้าก่อนใช่ไหมเป็น he is เป็น she is เนาะหรือขอเป็นแบบย่อได้ไหมกลายเป็น he's กลายเป็นใครลูกกลายเป็น she's ค่ะและข้างหลังคือกริยาเติม ing เลยเนาะเอ๊ะถ้า I ล่ะ I คู่กับ am ใช่ไหม I คู่กับ am เนาะหรือย่อเป็นคำว่า I ลูกเป็นคำว่า I'm ใช่ไหมคะเป็นคำว่า I'm นะคะนี่เขียนแบบย่อกันดีกว่าเป็น อ่าแล้วข้างหลังก็เป็นกริยาเติม ing เหมือนกันอ่ะขอตัวอย่างเด็กๆบอกคุณครูมินนี่สามประโยค ขอเป็นคำว่า เขานะ เขากำลังปั่นจักรยาน ถูกต้อง He's riding a bike เปลี่ยนใหม่ เธอกำลังปั่นจักรยาน She's riding a bike เก่งมาก เปลี่ยนใหม่ ฉันกำลังเดิน ฉันกำลังเดิน I'm walking เก่งมาก เปลี่ยนใหม่ เธอผู้หญิงนะ เธอกำลังเต้นอ่า she's dancing she's dancing สุดท้ายขอเป็นเขาผู้ชายกำลังวิ่ง ถูกต้องค่ะนะคะ He's running He's running เก่งมาก ๆ เลยค่ะนะคะ เด็กๆคะอยากเก่งกว่านี้ไหม ถ้าอยากเก่งกว่านี้นะ เปิดไปใน My English ค่ะเด็กๆขานะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูกนะ ถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ สองหน้านะคะ ในลูกหน่วยที่หกนู่นเนาะ บทที่ สอง ค่ะเด็กๆคะไปฝึกฝนเพิ่มเติมมาลูกเนาะทำได้แน่ๆค่ะ เก่งแน่นอนเลยเด็กๆค่ะสองหน้าเองลูกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ และคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ แต่เป็นเรื่องอะไรนั้นยังไม่บอกวันนี้พอไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education